Jookkui ฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ มาแล้วครับผม Jookkui Mini โฟร์ Wheel หนึ่งร้อยสี่ครับ นี่ครับได้รับพัสดุ อ่ามาอีกแล้วจากคอสารชัยภูมิ ร้านคุณมอไวรัสนั่นเอง ก็แกะเลยครับ จากตอนที่แล้วร้อยสามนะฮะ ยังไม่รู้ไปกดได้ฮะตรงนี้ อ่าครับผม นี่ครับ Big Bang Ghost ซึ่งแน่นอนครับผม เป็นตัวที่ออกใหม่ฮะ เขาทำโครงมาใหม่ โครง Super ทู ซึ่ง อ่าเป็นตัว limited ของ Big Bang Ghost ในตัวตอนร้อยสามที่เคยรีวิวครับ นี่ครับ ทางร้านห่อพลาสติกมาให้ด้วยสุดยอดฮะ สำหรับสายสะสมฮะ ห่อพลาสติกมาด้วย เนี่ยก็ Big Bang Ghost Premium Super ทู Chassis เหมือนเดิมฮะ Snap Together ประกอบเลย ไม่ต้องใช้กาว มีมอเตอร์ด้วย ต้องการอ่า ฐาน สอง เอ สองก้อนนะฮะ ไม่ในกล่องในกล่องจะไม่มีอ่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษ รหัสครับผม เก้าห้าสองแปดสอง Big Bang Ghost Premium อ่าบอดี้สีขาว โครงเป็น เอ บี เอส Resin Super ทู ครับ เป็น Light Light Blue กับ Black Light Blue นะฮะ เป็น อ่าสีฟ้าอ่อน แล้วก็ตัวประกบเป็นสีดำ Large Diameter Lightweight Narrow Wheel Light Blue ก็คือเป็น อ่าล้อล้อใหญ่ฮะ น้ำหนักเบา อ่า นี่ครับ เป็นยางโดนัทนั่นเอง ล้อ ล้อเป็นห้าก้าน ล้อโตยางโดนัท ล้อเป็นสีฟ้า อ่าอันนี้เป็น Arch Tire ฮะ Arch Tire ก็คือยางโดนัท อ่าให้เกียร์ สี่จุดสอง ต่อหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ให้มอเตอร์ขาว Type หนึ่งสามศูนย์มาด้วย ตัวนี้ Made in Philippines ครับผม สวิตช์แบบของ Super ทู ฮะ สวิตช์แบบของ Super ทู ก็คือจะใช้หมุนเอา อ่า ร้อย อ่าสิบสามมิล roller พลาสติกให้มาด้วย แล้วก็ก้ามปูหลังให้มาด้วย อ่าตัวล็อกเป็น Easy Lock ครับผม ก็เปิดดูเลยดีกว่า อ่าครับผม ก็ ยางที่ให้มาฮะเป็นยางโดนัทสีดำ ฝาปิดเกียร์ Easy Lock อ่าเฟือง สี่จุดสองต่อหนึ่ง มอเตอร์ขาว ล้อฮะล้อน้ำหนักเบาสีฟ้าล้อโตสีฟ้าอ่อนนะ เป็น พี พี ก็ค่อนข้างลื่นเลยครับ พี พี body ฮะเป็นสีขาว Big Bang Ghost โครงนะครับโครงจะเป็น Super ทู สีฟ้าอ่อนฮะ จะชี้ไปที่ เอ บี เอส ครับผมซึ่งข้างกล่องเขียนว่า เอ บี เอส Resin อ่าครับ แล้วก็ตัวประกบ สีดำ มาพร้อม Easy Lock ก็สติกเกอร์ฮะเป็นสะท้อนแสง วิงวิง metallic แล้วก็คู่มือประกอบฮะ ก็มีเท่านี้ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามดีทีเดียวครับผม สวยงามเลย ได้โครงสีฟ้าสวยฮะ ได้ Easy Lock ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว Super ทู ว่าเอาไปทำวิ่งดีด้วย สนใจรถกล่องงาน Limited สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้นะครับ สอบถามได้ที่ facebook dot com slash virus mini four wheel ครับ Big Bang Ghost ฮะ ส่วนอีกกล่องหนึ่งครับผม ซึ่งไม่ใช่หรอก เพราะว่าผมสั่งอะไหล่มา ไม่ ไม่ได้สั่งรถคันนี้ รถคันนี้มีแล้ว ครับ นี่ครับผม โครง เอ็ม เอ ฮะ สีขาว รหัส เก้าห้าสองแปดสาม ซึ่งสังเกตไหมฮะ เมื่อกี้ เก้าห้าสองแปดสอง เก้าห้าสองแปดแปดสาม มันออกต่อกันฮะ รหัสมันเรียงต่อกันพอดี ซึ่งโครง เอ็ม เอ สีเขียวตัวเก่าฮะจะเป็น เก้าห้าศูนย์ห้าสอง นะครับ มันจะต่างกันตรงนี้มันเป็น นี่ฮะ เอ็ม เอ Reinforced Chassis White ฮะ อันนี้จะเป็น เอ็ม เอ Fluorescent Color Chassis Green อ่าตัว อ่าสีขาวราคาจะ ราคาเยนฮะจะมากกว่า อ่าครับ ติดต่อได้ที่ Virus Mini โฟร์ Wheel ครับ ครับก็จะเห็นได้ว่าฮะกล่องไปกล่องที่ส่งฮะ ซ้อนกันสองชั้นเลยฮะ กล่องหนามากครับผมกล่อง กล่องหนามากอยากรู้ว่าหนาหนาเท่าไหร่เอาเวอร์เนียวัดเลย นะฮะนะครับ เวอร์เนียวัดเลยนะครับ ห้าจุดสี่ มิลครับ ห้าจุดสี่ มิล อ่าผมผมผมบีบก็ได้เนี่ยฮะ ห้าจุดสี่ ก็รองรับแรงกระแทกได้พอสมควรครับ ส่งมาอย่างดี ขอบคุณมากครับวันนี้ Jookkui Mini โฟร์ Wheel สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช Jookkui Channel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Jookkui ฮอบบี้เวิลด์